We going on vacation, so where you wanna go?
Me? Obsessed with you? Yes.
I wanna be forever young.
'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
My stupid heart, no, no. I tried to let you go so many times before, and wound up at your door. My stupid. Can't believe that I haven't figured out by now. Every time I call you up, all you do is let me down.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านวันนี้ เย็นไปหน่อย อาจจะมืดๆหน่อยนะคลิปนี้
อากาศดี
เราก็ เนี่ยครับได้ตามนี้วันนี้อีกแล้ว
อีกแล้วครับ
ทางโลตัสโทรมาเชิญอีกแล้ว
เราไม่ไป
เชิญให้มาถ่ายที่นี่ นะครับคลิปที่แล้วทางบางกอกบูเลอวาเขาเชิญเรา เชิญให้ไปถ่ายโลตัส เอาง่ายๆว่าพี่ๆรักษาความปลอดภัยเนี่ยดักเราไม่ทันนะ
ครับ
วันนี้ป่านนี้ไปรอเราแล้วโลตัส
เราไม่ได้แล้ว
ป่านนี้ไปรอเราแล้วโลตัสไม่ไป นะครับเรามานี่แทนนะครับอ่ะพี่ๆมา
Hino
เป็นไงคุณหมี
4 ล้อ
ติดเวลาไหม
ป้ายเล็กไม่ติดเวลา ตัวนี้พิเศษมากครับวันนี้
คันนี้ดั้งเดิมเป็นรถอะไรนะเครื่องถ่ายเอกสารนะถ้าจำไม่ผิดนะ ป้ายแดงมือเดียวปีอะไร2016 2559
ครับ
นะครับ
59
ป้ายแดงมือเดียวคันนี้เป็นไงคุณหมีเมื่อกี้ขับมา
โอ้โหขับมานิ่มมากครับ
Hino เนี่ยเขาเบอร์หนึ่งเลยนะ
ใช่
เรื่องการขับขี่เรื่องการแบบกำลังเขาเนี่ยโอ้โห
นุ่มมาก
3-4เนี่ยส่งออกได้เลยนะครับแทบไม่ต้องเชนเลยเครื่องใหญ่นะ Hino 136
วิ่งน้อยด้วยนะ
120,000คุณหมี
วิ่งน้อยด้วย
ดูดิ ทุกอย่าง
หัวเดิมไม่เคยทำสี
ไม่เคยเลยอันนี้เราจะบอกอย่างนี้เลยนะคันไหนเคยทำสีเราจะพูดแต่คันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับ
ไม่เคยทำสี
มาตากล้องเชิญด้านข้างเลยวนมาเลย
เป็นตู้ ผมยังอะไรยังไม่เคยใช้ในงานเลย
Hino เนี่ย5น็อตใหญ่
ครับ
พาวเบลเลอร์เลยนะครับลูกโป่งลูกปืนใหญ่หมดนะครับ
ขึ้นเขาสบายใจแล้วครับน็อตอย่างนี้
เอาข้างในก่อนเลยไหมคุณหมีเดี๋ยวมืด ฟิล์มมืดด้วย
โอ้เจอคอนโซลสวยๆเบาะตึง
ๆไม่เคยทำเลย
ครับ
แม่ลงแม่แรงบล็อกเบิร์
ของเดิม
ครบเลย
เดิมหมดเลย
ซีดงซีดีอยู่ครบ
รถเดิมนะ
รถมือเดียวต้องแบบนี้นะคุณหมีรถมือเดียวต้องท่านี้นะ ถ้าถามผมรถมือเดียวต้องท่านี้ เป็นไงตู้
โอ้โหตู้สูง1.95 เมตรครับ
วัดในเหรอ
วัดในเลย
ตู้สูงยาว
2.95 เมตรวัดใน
กว้าง
1.75 เมตร
เดี๋ยวมาดูตู้กันมา
และมีตัวพิเศษให้ด้วยนะ
มีอะไรบันไดเลื่อนนะ
โอ้ลิฟต์ครับลิฟต์ท้าย เวลาใช้ยกของหรืออะไร
เดี๋ยวผมกดไปรับคุณหมีหน่อย
ทุนแรงทุนแรง
คุณหมีผมรับคุณนะ คุณเปิดตู้ให้พี่ๆเขาดูหน่อย โชคเบลเลอร์เลยนะลิฟต์เนี่ย
ภายในอย่างสวย
เป็นตันนะครับเนี่ยยกได้เนี่ย ลิฟต์นี่ติดกันเป็นแสนนะลูกค้าเราเคยไปติดคน
ครับ
มือของบิวนะ นี่น่าจะติดของใหม่ด้วยนะ
ใช่ฮะ
บริษัทนะ
เพราะรถมือเดียวเขาติดใหม่อยู่แล้ว
ก็ติดของใหม่เป็นแสนนะ ก็ถือว่าเป็นของแถม
ได้เลย
แต่ไม่แถมนะถ้าคนต้องใช้เนี่ยผมบอกได้เลยโคตรมีประโยชน์เลยนะ
คุ้มเลยครับถ้าคนต้องหาอยู่
เนี่ยคุณหมีลองกดขึ้นไปเดี๋ยวมันมีเนี่ยเขาทำที่พับมาเรียบร้อยแล้วนี่ คุณหมีกดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันสมมติลงพื้นมานี่ยกเสมอขึ้นเนี่ยนี่ เอาโอเคเห็นไหมนี่
พับได้เลย
ปึ๊บ นี่คราวนี้พี่ๆจะเข็นอะไรก็บลืด
ของก็ สบาย
โอ้โหแล้วอย่างเงี้ยเป็นตันยกสบายโอ้โห
เบาแรงตัวเองเบาแรงมากจะบรรทุกน้ำบรรทุกอะไรลูกค้าเรามีนะที่ขายน้ำอ่ะ
ใช่เยอะเลยเยอะเลย
เป็นแพ็คเป็นขวดเลยโอ้สบายใจเลย
มีลูกน้องหนึ่งคนพอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาขนมาวางกับพื้นก่อนเพราะลิฟต์เนี่ยมันลงได้ถึงพื้นนะครับ
ใช่ ใช่ลงถึงพื้นแล้วก็รถเข็นไป
คุณหมีเอาให้โชว์ให้พี่ๆเขาดูหน่อยก็ได้ ดูว่าของเราใช้ได้จริงโธ่ นี่ครับ มา น่าใช้นะคุณหมีนะแบบนี้นะ
ครับ
ผมว่า
นิ่มไม่ดังมากครับ
ของใหม่ต้องบอกว่าของสภาพดีนี่ เห็นไหม ขึ้นปั๊บวาง
ใช่ ยกขึ้น
ขึ้นของ
เลื่อนเข้าไป
ดัน และพื้นเหล็ก
ใช่ไม่ต้องกลัว
ข้างๆเหล็กแล้วเขา
มีบล็อกรัดด้วยนะแล้วของอ่ะ
นี่รัดสายรัดได้เลยแควกๆนะครับเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหาใช้ต้องรีบหน่อย
ต้องรีบเลย
ลิฟต์ท้ายไม่ได้มีมาบ่อยๆส่วนใหญ่เขาจะถอดออกกันนะครับ
ถอดออกเรียบร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่เขาจะถอดออกกันนะครับแพงนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าปล่อยไว้งี้ก่อนปิดประตูข้างนี้ไปหน่อย เดี๋ยวไปยกเครื่องคุณหมียกเปิดหัวให้พี่ดูหน่อย ข้างเดียวก็พอนะพี่ๆข้างนู้นมันมืดๆหน่อยนะครับมันถ่ายยากรถหัวสวยไม่ต้องกลัวไม่มีรอย นี่โอ้โห
มือเดียวป้ายแดง
โจ๊ะเลยนะครับ
สบายใจได้เลย
เราก็เดินผ่านกล้องกันไปกันมาอยู่เนี่ยครับ โอ้โหคุณหมีคันนี้ไอ้นี่ยังอยู่เลยว่ะ รอยเช็คน็อตเนี่ย
เห็นไหม สีใช่ไหม
ครบเลยใช่
นี่ครับสีแต้มเนี่ย mark เนี่ยรอยที่
เขาจะมี mark เช็คของเขานะครับ
นี่ครับรอย mark
ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับโอ้โหไม่ง่ายนะครับเท่าที่รถกี่ปีเนี่ย6 ปี
ครับ
จะได้แบบนี้นะครับไม่ต้องคุยกันเลยว่าเรื่องชนหรืออะไรเข็มขัดยังไม่ขยับที่เลยนี่ท่อยงท่อยางอยู่ที่เดิมหมดนะครับ
ใช่ครับ
หัวนี่เป็นไงคุณเหม
ผ้ากันร้อน ผ้ากันร้อนไม่มีขายนะ <laughs> บอกไว้
เป็นทริคเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผ้ากันร้อนไม่มีขายนะครับ Hino หายากมากนะครับ นี่เป็นไงตู้เรียบร้อยนะคุณหมีคันนี้เรียบร้อยมากนะครับ
เรียบร้อยครับ
ทุกอย่างอยู่ครบเครื่อง136แรงนะครับ เป็น common rail นะครับเทอร์โบนะครับ 4,000 ซีซีเครื่องใหญ่ อ่ะเดี๋ยวนี่เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยยกลงทีเดียว นะครับ มาถึงเรื่อง
ราคา
ราคาดีกว่าคุณหมี
ครับ
จัดให้หน่อย
595,000 บาท
คันนี้นะ
ใช่
โอ้ยปี16นะ
หักลิฟต์ออกไปดิ
โอ้โหอย่าว่าแต่หักลิฟต์ อีซูขายเกือบ700,000นะ
ครับ
ทำเป็นล้อเล่นไปและได้ไมล์เท่าไหร่
120,000 โล
โอ้โหมือเดียว
มือเดียวป้ายแดงครับ
หักลิฟต์ขี้หมูขี้หมาสัก70,000ไปไง
โอ้เท่ารถปิกอัพแล้วราคา
500,000ต้นเลย ยุ่งเลยคราวนี้ พี่ๆคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ตัดสินใจ
ใช่ครับ
ได้ใช้งานถ้าได้ใช้งานตู้เนี่ย
เหมาะสมกับงาน
แหมมีลิฟต์ไปด้วยมันก็ดีกว่าไม่มีพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่มีก็ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่เวลาจะใช้แล้วไม่มียุ่งนะครับ
จบแหละ ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยได้หลายงานเลย
ครับ
น้ำเนี่ยเราเจอกันบ่อย
เจอบ่อยครับ
นะครับหรือว่าบริษัททั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ได้ใช้โฟล์คลิฟต์ตักอะที่ยกอะ ก็อย่างเงี้ย
ครับ
ใช้อย่างนี้แหละเป็นหลักมีลูกค้านะครับซื้อรถไปติด
ติดเอง
ใช่ 2-3 คันนะครับเขาอยากได้มากเลยรถที่มีลิฟต์ท้ายแต่เราไม่มี
ก็มี ลูกค้าเรา
นะครับลูกค้าก็เลยต้องซื้อไปใส่เองลูกค้าแจ้งมาว่าของเชียงกงประมาณ
ครับ
70,000 นะพร้อมติดตั้ง 65,000 70,000 นะครับ
ครับน่าจะมีหลายราคา
แต่เนี้ยถ้าเป็นของใหม่เนี่ยแสนออกอยู่แล้วนะครับเป็นแสนอยู่แล้วนะครับเวลาไปติดตั้งใหม่แต่ไม่เป็นไรแหละผมก็ตีว่ามันเป็นมือสองก็มากับรถนะครับ
ครับ ใช่ครับ
หาอยู่กิ้งกลางเลย
ครับ 085-348-2405
ดูรถได้ที่ไหนคุณหมี
บางบัวทองครับถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีครับติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อย
รถทุกคันมีที่มาที่ไปมีเล่มทะเบียนมีที่จอด
ให้ดูได้ทุกคันใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ารถเรามามีแต่สำเนาไม่มีรถไม่มีนะครับ
<laughs> ขอดูเล่ม ได้ตลอดเลยครับ
ได้หมดทุกคันนะครับเรามีที่มาที่ไปชัดเจนมีที่ซื้อที่เราทุกคันเราชัดเจนเอกสารครบการันตีการโอนทุกกรณีนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าแต่ส่วนใหญ่เราจะโอนให้แต่ถ้าลูกค้าไปโอนเองเราการันตีทุกอย่างว่า ยังไงก็ว่ากันมาเรา คุยได้หมดนะครับ
ส่วนราคาสนใจก็โทรมาด้วยเลยครับผม 085-348-2405 จะจัดไฟแนนซ์หรือเงินสด
ยินดี ได้หมด
ได้หมดครับ
จัดได้55นะครับเงินสด 595นี่พร้อมโอนนะ
ใช่ครับ พร้อมโอนให้ครับส่งให้ฟรีโอ้โห
ฟรีเข้าทรงแต่เข้าทรงเข้าศูนย์ให้หมด
ครับ
นะครับดูแลให้ดุจญาติมิตรเลยนะครับ
ดูแลให้อย่างดี
ราคานี้ หาอยู่ซื้อได้เลยผมว่าราคาแบบนี้นะครับคือฮีโน่เนี่ยข้อดีของเขาคือราคามือสองเขาถูกกว่าอีซู
ใช่ฮะ
แต่เรื่องการใช้งานคือมันนานาจิตจังอะคุณหมีจะบอกว่าดีกว่าก็ไม่ได้แต่จะบอกว่าแย่กว่าก็ไม่ได้
ใช่ฮะ
แต่ในมุมมองผมแล้วกันทุกท่านที่ดูมาจะรู้ผมยังจะพูดเสมอว่าฮีโน่มันขับดี นะครับขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ย ต้องซื้อเลย
กำลังเขาดี
ขึ้นเขาขึ้นดอยทุกหนัก5 ตันเนี่ยต้องเอาเลย
ใช่ฮะ
นะครับไม่มีอะไรเสียเปรียบนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงถูกกว่าก็มันตามความนิยม
ครับใช่ฮะ
นะครับ ฮีโน่อาจจะนิยมน้อยกว่าอีซูแต่ผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ฮะ
เพราะตอนนี้ศูนย์บริการก็เยอะแล้วเขาก็เน้นขาย4 ล้อแล้วด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าไม่อยากใช้อีซูซุก็ลอง Hino ได้
ครับ
แต่ถ้าอยู่บนเขาบนดอยวิ่งหนักทุกหนักต้องการความทรงตัวดีการความแรง
ต้องเขาละ
ไม่ต้องปฏิเสธนะครับ
ใช่ครับ ต้องเขาละ Hino
ทน1,000,000%รถรุ่นนี้ผมมั่นใจว่าจะวิ่งได้เป็นล้านโล
ใช่
นะครับผมมั่นใจว่าจะวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับ คันนี้เท่าไหร่120,000โอ้โห
ไม้120,000ครับ
วิ่งไปจบสัก720,000วิ่งไป600,000 โลนี่ก็เกินราคารถแล้ว
ใช่ <laughs> โลละบาท
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ้าวพี่ๆตัดสินใจกันดูนะครับ
ครับ
ชอบก็โทรมานะครับ
ครับ
ชอบ4ล้อติดตามไว้หน่อยนะครับช่องนี้มีอัปเดตเรื่อยๆเลย
ครับ ครับผม
นะครับเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคุณหมีนะ
ครับผม
ไม่น่าจะมีอะไรโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ